วันนี้นะผมก็จะเอาบทเรียน จากคนที่กำลังจะถึงวันเกิดของตัวเอง ในอายุที่กำลังจะครบ 60 ปีบริบูรณ์นะผมแน่นอนว่าบทเรียนต่างๆที่ผมจะเอามาบอกที่ผมจะเอามาแชร์ในคลิปวิดีโอนี้นะผมก็เอามาจากคุณเอริงเคชนะผมซึ่งเขานั้นเป็นนักปรัชญา ที่เขานั้นเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางต่างๆรอบโลกของเขาในช่วงยุค 90 นะผมที่เขานั้นเริ่มตลอนพาตัวเองเนี่ยออกเดินทางไปรอบโลก แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะผมที่เขานั้นเขียนไว้ในหนังสือของเขา เขานั้นได้ทำการตลอนเดินทางไปหาคนที่กำลังจะถึงวันเกิดของตัวเอง และที่สำคัญก็คือพวกเขาเหล่านั้นกำลังจะอายุเข้า เลข 6 นะผมซึ่งมันเป็นอะไรที่มาถึงช่วงวัยเกษียณของคนส่วนใหญ่ ในวัยทำงานกันเป็นที่เรียบร้อย และเขานั้นก็จับประเด็นหนึ่งได้นะผมประเด็นนั้นก็คือมันเป็นบทเรียนคล้ายๆกัน ที่คนอายุ 60 เหล่านี้เขาอยากจะบอกกับตัวเองในอดีตมากๆว่าบทเรียนชนิดนี้มันสำคัญจริงๆและเขานั้นอยากให้ตัวเองเนี่ยคิดถึงสิ่งเหล่านี้มากๆและผมแน่นอนว่าผมก็แกะได้ออกมาเป็น4บทเรียนที่มันสำคัญมากๆแล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยได้ตระหนักกับชีวิตของตัวเองมากๆบทเรียนที่1นะผมก็คือเพิ่งมารับรู้ได้ว่าสิ่งนั้นมันก็คือชีวิตเหมือนกัน นะผมแน่นอนว่าคำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่แบบทำให้ผมเนี่ยทบทวนเกี่ยวกับชีวิตตัวเองเนี่ยหลายรอบมากๆนะผมก็คือเขาบอกว่า หลายครั้งนะผมที่เรานั้นมีข้ออ้างอะไรให้กับตัวเองเนี่ยว่าโอ้โห เรานั้นไม่มีเวลาให้กับตัวเองเรานั้นไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเรานั้นไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารัก เพียงเพราะเราอ้างว่าเรานั้นทำงานอยู่ เรานั้นกำลังหาเงินอยู่เมื่อคนที่เขานั้นกำลังจะอายุครบ60ปีบริบูรณ์เนี่ย เขานั้นรู้สึกเสียดายกับสิ่งนี้มากที่สุด และเขานั้นก็อยากจะบอกกับตัวเองในอดีตว่าโอ้โหไอ้เวลาที่เรานั้นไปทำ OT ไอ้เวลาที่เรานั้นไปทำงาน 10-12 ชั่วโมงเนี่ยสิ่งนั้นมันก็คือชีวิตเหมือนกันสิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราเหมือนกัน แต่เรานั้นไม่ได้กระจายความสำคัญไปให้กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆเรานั้นพยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองไปเรื่อย เพียงเพราะว่าเรานั้นกำลังวิ่งไล่ตาม อะไรบางอย่างนั่นก็คือหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งเงินทองนะผมแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถทำอะไรให้คุณนั้นรู้สึกดีขึ้นได้เลยในตอนช่วงที่คุณนั้น อายุกำลังจะเข้าเลข6นะผมและแน่นอนว่าบทเรียนอันนี้มันสำคัญจริงๆอันนี้ก็คือผมอยากให้คุณนั้นลองทบทวนกับตัวเอง ผ่านบทเรียนอันนี้ดู นะผมแน่นอนว่าคุณก็จะได้รับรู้เลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่สัมผัสได้เลยว่าเวลานี้มันก็คือชีวิตจริงๆเราควรที่จะใช้มันซะส่วนบทเรียนที่2นะผมก็คือจะแย่หรือจะดีแต่นั่น มันก็คือประสบการณ์ และประสบการณ์มันก็ทำให้เรานั้นได้เป็นเราในทุกวันนี้ นะผมขอถามหน่อยนะครับว่าตอนนี้นะผมคุณรู้สึกพอใจกับการเติบโตของคุณขนาดไหนครับ แน่นอนว่าคุณอย่าลืมไม่ว่าตอนนี้ถ้าคุณนั้นสัมผัสถึงความก้าวหน้าการเติบโตของคุณได้มากเท่าไหร่ผมอยากให้คุณนั้นลองมองย้อนไปถึงประสบการณ์แต่ละประสบการณ์ที่คุณนั้นผ่านมาได้ โดยเฉพาะประสบการณ์ที่มันมอบความเจ็บปวดมาให้คุณโดยเฉพาะประสบการณ์ที่มันทิ้งความล้มเหลว ทิ้งรอยแผลอะไรไว้ให้กับคุณ คุณลองนึกถึงประสบการณ์เหล่านั้นครับคุณคิดว่าตอนที่คุณอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย คุณรู้สึกยังไงครับ คุณรู้สึกว่าโอ้โหเมื่อไหร่มันจะผ่านไปคุณรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันเจ็บปวดจังเลยทำไมมันโดดเดี่ยวจังเลยทำไมมันรู้สึกเหมือนโอ้โหโลกทั้งใบเนี่ยมันกำลังจะสลายลงแต่แน่นอนนะผมเมื่อการเวลามันผ่านไป มันก็ทำให้คุณเนี่ยได้โตขึ้นโตขึ้นแล้วมันก็จะยิ่งทำให้คุณได้เป็นในสิ่งที่คุณเป็นจริงๆได้เติบโตเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าแต่ก่อนมาไกลมากๆนะผมและแน่นอนว่าผมนั้นก็กำลังเริ่มทำกับตัวเองอยู่เหมือนกันที่จะบอกว่า ไม่ว่าตอนนี้ ไม่ว่าปัจจุบัน หรือไม่ว่าตอนเวลาไหนที่ผมนั้นรู้สึกว่าโอ้โหเวลานี้เมื่อไหร่มันจะผ่านไปเร็วๆทำไมชีวิตเรามันแย่ขนาดนี้เมื่อไหร่ชีวิตเรามันถึงจะดีขึ้น บทเรียนนี้นะผมมันก็จะทำให้ผมเนี่ยได้ฉุกคิดอยู่หลายๆรอบนะครับว่าตอนนี้ ไม่ว่าผมนั้นจะไม่ชอบช่วงเวลาณปัจจุบันขนาดไหนแต่นี่ มันก็คือประสบการณ์แต่นี่มันก็กำลังจะทำให้เราเนี่ยได้กลายเป็นเรา ในเวอร์ชั่นที่เรานั้นควรจะเป็นนะผมอันนี้ก็คือสำคัญจริงๆโอเคนะผมส่วนบทเรียนที่3ความมั่นคง คือความพึงพอใจนะผมหลายครั้งนะผมเรานั้นไปวิ่งตามความมั่นคง เรานั้นไปวิ่งหาอาชีพนู้นเรานั้นไปวิ่งหาตำแหน่งที่มันสูงกว่าสูงกว่าสูงกว่า จนสุดท้ายนะผมเมื่อเรานั้นไปสัมผัสกับสิ่งที่เรานั้นโหยหาจริงๆเรากลับพบว่าเรานั้นกลับได้สารเสพติดมามากมาย สารเสพติดชนิดนี้นี่ก็คือมันเหมือนกระต่ายตัวหนึ่งครับผมที่แบบวิ่งไล่ตามแครอท ทั้งที่แครอทเนี่ย มันติดอยู่ข้างบนหัวกระต่าย กระต่ายก็วิ่งตามวิ่งตามไปเรื่อยๆชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันครับเรานั้นพยายามโหยหาความสุขเรานั้นพยายามโหยหาความมั่งคั่งความมั่นคงแต่สุดท้ายแล้วนะผมถ้าเรานั้นไม่เคยได้ทบทวนกับตัวเองจริงๆเราก็จะวิ่งไล่ตามสิ่งเหล่านี้ไม่มีที่สิ้นสุด วิ่งตามจนไปวันที่เราตายเผลอๆนะผมตอนที่คุณนั้นกำลังจะตายคุณก็ยังรู้สึกเสียดายบางสิ่งบางอย่างอยู่ดี ทั้งๆที่คุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆทั้งๆที่คุณเนี่ย มีเงินมากๆนะผมและอันนี้ก็คือสำคัญมากๆจากคนที่เขานั้น กำลังจะอายุ60และเขานั้นอยากจะบอกกับตัวเองว่าโอ้โหแท้จริงแล้วความมั่นคงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันจะต้องวิ่งตามหาเลยมันอยู่แค่ว่าตอนนี้คุณพอใจ กับชีวิตของคุณ มากแค่ไหนและชีวิตของคุณตอนนี้ มันสร้างความพึงพอใจอะไรให้กับคุณ ขนาดไหนแน่นอนว่าถ้าคุณนั้นไม่เคยพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีในตอนนี้นะผมแน่นอนว่าความมั่นคง มันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณเลยโอเคนะผมส่วนบทเรียนต่อมาก็คือบทเรียนที่ 4 เวลาแต่ละห้วงขณะ มีความสำคัญเหมือนกันหมดรวมถึงช่วงเวลาที่เรานั้นไม่เคยชื่นชอบ นะผมไม่ว่าตอนนี้ไม่ว่าเมื่อวานความรู้สึกของคุณมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่คุณอย่าลืมนะผมว่าเวลาในตอนนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกอึดอัดขนาดไหนไม่ว่าตอนนี้คุณอยากจะรู้สึกหลับไหลฆ่าเวลาทิ้งไปขนาดไหน แต่คุณเชื่อเถอะนะผมว่าเวลาที่คุณนั้นมีความสุขเวลาที่คุณนั้นรู้สึกพอใจให้กับตัวเอง เวลาเหล่านั้นนะผมมันก็เหมือนกับเวลาในตอนนี้ และเวลาในตอนนี้ มันก็จะเหมือนกับเวลาในตอนนั้น แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คุณนั้นยังไม่มีความเข้าใจ ในช่วงเวลาปัจจุบัน ไม่ว่าตอนนี้ถ้าคุณนั้นรู้สึกอึดอัดถ้าคุณนั้นรู้สึกแย่แค่ไหน ถ้าคุณนั้นไม่ทำความเข้าใจกับมัน คุณก็เสียโอกาสนะผมที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนของคุณ และนี่ก็คือสำคัญจริงๆและนี่ก็คือเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นควรจะเรียนรู้ และผมเพราะว่าช่วงเวลาที่มันทำให้คุณนั้นมีความสุขเนี่ย แน่นอนว่าความสุขมันไม่เคยทำอะไรให้คุณนั้นได้เรียนรู้แต่ตอนนี้นะผมคุณมีโอกาสที่จะเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณนั้นถึงรู้สึกแย่ ทำไมคุณนั้นถึงรู้สึกอึดอัดทำไมตัวเองเนี่ยอยากจะฆ่าเวลาทิ้งไปวันแล้ววันเล่าเวลานี้เหมาะสมนะครับที่คุณนั้นจะได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดที่คุณนั้นจะได้เรียนรู้จากความไม่เข้าใจเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจมันได้ถ้าคุณเติบโตผ่านช่วงเวลาที่คุณอยู่ในณขณะนี้ได้มันจะทำให้คุณนั้นมีประสบการณ์ ในแบบฉบับของตัวคุณเอง แล้วแน่นอนว่าเมื่อคุณนั้นสัมผัสกับประสบการณ์และพอเมื่อคุณนั้น อายุ มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆและถ้าคุณมองย้อนกลับมาคุณจะไม่มีทางเสียดายในช่วงเวลาที่คุณนั้น ได้ตั้งใจเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองในตอนนี้เลยโอเคนะผม4บทเรียนนี้ก็เป็น4บทเรียนที่ ผมขอใช้คำว่ามหัศจรรย์มากๆนะผมที่มันทำให้ผมเนี่ย ได้เปลี่ยนแปลง การใช้ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงช่วงเวลาปัจจุบันของผมให้มันมีค่าขึ้นมาทันที และผมก็หวังว่า4บทเรียนนี้จะทำให้พวกคุณทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงชีวิตจากช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาที่คุณกำลังใช้อยู่ตอนนี้สักทีและผมเพราะว่าสิ่งที่คุณไม่มีทางได้กลับคืนมาเลยก็คือช่วงเวลาในตอนนี้ ไม่ว่าช่วงเวลาในตอนนี้มันจะน่ารำคาญมันจะน่าอึดอัดขนาดไหน แต่คุณอย่าลืม ชีวิตของเรา นะผมแน่นอนว่าเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน มันก็กลายเป็นวันใหม่มันก็กลายเป็นวันใหม่เรื่อยๆวันนี้ไม่ว่าคุณนั้นจะแย่แค่ไหนไม่ว่าคุณนั้นจะทรมานเจ็บปวดล้มเหลวขนาดไหนกาลเวลา จะรักษาคุณได้อย่างแน่นอนแต่ขออย่างเดียวนะผม ก่อนที่กาลเวลามันจะพัดพาคุณไปในอนาคตเนี่ยตอนนี้ คุณเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง เรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนของตัวเอง พอหรือยังโอเคนะผมส่วนใครก็ตามนะผมที่ฟังมาถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณจริงๆและถ้าคลิปวิดีโอนี้นะผมมันสามารถทำให้พวกคุณเนี่ย เข้าถึงช่วงเวลาในปัจจุบันได้มันทำให้คุณนั้นได้เติบโตขึ้นมาจริงๆผมก็อยากให้คุณนั้น กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาแบบนี้ นะผมและผม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะผมว่าตัวผมเนี่ย จะพยายามสร้างเวลาชีวิตของพวกคุณทุกคนเนี่ย ให้มันมีความหมายมากที่สุดผ่านคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะผมที่ผมนั้นจะมาแชร์เรื่องราวต่างๆนานาที่บางทีเนี่ยผมเห็นแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โห มันยากมากๆที่จะเก็บไว้เรียนรู้คนเดียว นะผมบางทีผมก็มาแชร์แต่ละคลิปวิดีโอนะผมในช่องของผม และผมก็หวังว่าพวกคุณทุกคน ก็จะเติบโต ไปพร้อมๆกับผม ผ่านบทเรียนที่ผมนั้นเอามาบอกต่อกันอย่างนี้ส่วนวันนี้นะผมคงต้องขอตัวก่อน ขอบคุณที่ติดตามและผมขอบคุณที่รับฟังกันจริงๆขอบคุณจริงๆครับ